กาแฟคุณนายน้อย เครื่องล้างจานเขาก็มีอยู่ค่ะ แต่มันยังทันได้เต็มนะคะ เขาเจ้าก็เลยบ่ทันได้ล้างนะคะ มีชา มีหยังให้พร้อมนะคะ อันนี้เป็นกาแฟกับอิหยังบุล่ะ แม่น้อยก็บ่รู้ มันเป็นยี่ห้อใหม่ บ่ค่อยกิน ปกติก็บ่กิน หาเวลาออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ ก็มีตู้แช่ มีเตาอบให้นะคะ มีของใส่ให้ อันนี้คือห้องครัวของนักเรียนนะคะ แม่น้อยเรียนอยู่ห้องข้างในพุ้นค่ะ ย่างมาเอากาแฟ เดี๋ยวไปเรียนต่อก่อนนะคะ ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆ บรรยากาศอากาศดีมากวันนี้ กินเสร็จเก็บล้างค่ะ จะไปบ้านแล้วนะคะ เรียนเลิกแล้วนะจ๊ะ หน้าที่เรากินเสร็จก็เอาแก้วใส่ไว้ในเครื่อง เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาล้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องปิด เดี๋ยวเขาจัดการ งานวันนี้ก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นี่ค่ะ สถานที่เรียนเล็กๆน้อยๆ ไปแล้วค่ะ กลับบ้านกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ตรงนี้เป็นมุมให้นั่งพักผ่อน มีผ้าห่ม มีหมอนให้นะคะ ส่วนตรงนี้ห้องน้ำ นี่ทางออก เดี๋ยวแม่น้อยจะเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วตอนเดินลงกระไดมากอะพอดี <coughs> ทักทายกัน เรียนอยู่ห้องเดียวกัน นั่งอยู่ตรงกันข้ามนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ถามกัน พอเดินลงมาตรงบันไดแล้วย่างซ้า แม่น้อยก็เลยย่างถอยหลังนำก้นของเรานะ บัดนี้พอลงมาฮอดเราเลยคุยนำ นั่งอยู่ตรงกันข้ามแม่น้อยแหละ นักเรียนนำกันนี่แหละ ถามไปถามมา อ้าว ฉันเคยเห็นหน้าเธออยู่ที่ไหนไม่รู้ ว่าซั่น ว่ามายืนรอแม่พินเนี่ย อยู่ประตู ส่งข้อความหาแล้ว เสร็จหรือยัง ว่าซั่น แม่น้อยลงมาแล้ว เพราะว่าของแม่น้อยอยู่ประตูฝั่งทางนั้นนะจ๊ะ ตึกเดียวกันเนาะ ตึกเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละมุมของอันตึก แม่น้อยก็เลยเดินมารอ อัน เธออยู่ไหน ทำไมฉันคุ้นหน้าเธอจัง ว่าซั่น ฉันนั่งมองเธอตั้งแต่ตอนเธอเปิดคอมแล้ว ว่าซั่น เอ้า สิแนมข่อยจังไหน <laughs> ฉันอยู่นี่ล่ะ ฉันว่าเธอ ฉันเคยเห็นเธออยู่ต่างเมืองตรงไหนสักที่อ่ะ มันคุ้นๆเธอมาก ว่าซั่นว่า ก็เลยคุยไปคุยมา เธออยู่ไสซั่น <coughs> เพิ่นก็เลยเว้าชื่อเมืองมา แม่น้อยเลยว่า อำเภอนี่ฉันนั่งรถผ่าน เพราะว่าฉันไปเฮ็ดงานอยู่อีกอำเภอหนึ่ง มันต้องเลยอำเภอเธอไป โอ้ย ตาย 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 แม่นเธอบ่ที่ยืนเฮ็ดกับข้าวอยู่ตรงร้านนั่นที่อยู่ในเมืองตรง เอ้ย ชื่อเมืองกันเนาะ แม่นฉันนั่นแหละเจ้าของดอกไม้ไง ว่าซั่น ฉันเห็นผู้หญิงไทยคนหนึ่ง เวลาเขาทำอาหารในครัวแล้วเขาเดินออกมาข้างนอก เขาจะใส่ดอกไม้ใหญ่ๆ หลายๆ สี แม่น้อยสิมีดอกไม้ มีกิ๊บไง อันเป็นดอก อันหรูๆ หราๆ หั้นแหม เพราะว่าผมแม่น้อยมันยาว แล้วแม่น้อยบ่อยากใส่หมวกกัน หมวกกุ๊ก มันคัน มันอยู่บ่ได้ค่ะ ก็เลยเอากิ๊บมาติด มันก็สิเป็นสัญลักษณ์แม่น้อยว่าผู้หญิงไทยที่ <laughs> โอ้ย หนาวมันสั่น นานแล้วเถอะเนาะ คุณนายพินเอ้ย ข่อยคือหนาวแท้ ถ่าเจ้าอยู่ทางนอก ถ่าแม่พินอยู่นอกโรงเรียน พอเดี๋ยวสิไปร้านแขกนำกันนะจ๊ะ มานี่เขาเลยว่า อ๋อ ฉันจำเธอได้แล้ว เธอเจ้าของดอกไม้โตนี่เองว่าฉันว่าอ๋อเออเออฉันเคยไปกินกับเธอบ่อย ฉันเคยไปกิน ข้าวที่ร้านเธอบ่อย เธอเป็นคนทำนั่นแหละก็เลยว่าเออเธอเป็นหยังคือจังได้มาเรียนเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นล้ม ล้มอยู่ในที่ทำงาน กลายเป็นว่าตะโพกร้าวตะโพกร้าวแล้วก็เจ็บ ตอนนี้ก็เลยต้องมากินเงินคนตกงานแล้วก็ กินเงินเหมือนสวัสดิการอะนะคะ คนป่วยอยู่ในช่วงรักษาอุ้ยหนาวมือสั่นกล้องก็สั่นใส่สองมือเลยยังสั่นอยู่เด้ วันนี้ นานมากเลยเนาะคุณนายเอ้ย ลงมาใช่ไหม เนี่ยบันไดยังไม่เห็นลงมาอยู่ ก็เลยคุยไปคุยมาเพราะเลยว่า ฉันเรียกเธอชื่อ เธอมาเรียนวันไหนมั่งมาสั่นเออฉันมาเรียนวันพุธกับวันศุกร์ เออเวลาเดียวกันเลยเดี๋ยวรอบอันอาทิตย์วันศุกร์อ้อนั่นวันศุกร์เขาก็เจอกันอีกเนาะเออเดี๋ยวก็เจอกันเออต่อไปนั่งใกล้กันเลยว่าสันโอ๊ยก็เลยว่าสินั่งใกล้กันจังไดเธอมาก่อนฉันฉันมาที่หลังฉันกับบ่รู้เธอมาก่อนฉันกับบ่รู้ว่าสันเขาให้นั่งเป็นโต๊ะแบบ <coughs> โต๊ะวงกลมนะให้แนมเห็นหน้ากันเบิดทุกคน เดี๋ยวฉันมาก่อนแล้วฉันจะจองที่นั่งนะเธอจะได้นั่งใกล้ฉัน <laughs> ถามว่าเธอซื้ออย่างอันโซฟี่ก็เลยบอกว่า เธอความจำฉันน่ะมันสั้น <laughs> ฝรั่งน่ะมันหนาคือกันฉันจื้อบ่ได้ดอกเด้อคันเธอเห็นฉันย่างขึ้นมาโรงเรียนแล้วเธอเอิ้นฉันโลดว่าน้อยๆว่าซั่นฉันจะได้จื้อได้ว่าซั่นว่า <laughs> น่าฮักเนาะเดี๋ยวรอแม่พินค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อของร้านแขกนะคะรอแม่พินแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ ลมก็ลมใส่เสื้อมาก็ผิดตัว ดันรองเท้าขาดพื้นแตกก็เลยต้องใส่รองเท้าหน้าร้อนมาเห็นไหมเนี่ย ลมใส่เสื้อมาผิดตัวด้วยเนี่ยเสื้อก็บางโอ้มึงนี่สองตัวนู่นถอดมา
โอ้ยเขารู้หรอกนะเวลาไหนเวลาไหน
เวลาไหนอย่างกูมายืนรอมึงตั้งนานแล้ว
ไม่อัน คุยกันเรื่องไอ้นี่ไงแล้วหนูจะต้องมาเรียนทุกวัน
นะ มึงจะเอารางวัลที่หนึ่งเหรอเรียนน่ะ
ไม่งั้นหนูจะไม่ได้เงิน
นะ นะ
เพราะเขาเปลี่ยน
เจอเจสิ เจอเจสิ
โอเค
เราจะไปไหนกันเนี่ย ไปร้านแขกก่อนนะไปซื้อผักก่อน
ไปร้านแขกก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะต้องไปอาระเบียบอีก
ก็ไปอาราเบะสิไปสิไปสิ
เขาปิดแล้ว
เออต้องรอบ่ายงั้นไปกินไปร้านแขกแล้วนั่งกินกาแฟอยู่ตรงนั้นรอหมดเวลาแล้วค่อยไปอาราเบตแล้วกูก็ไปกับมึงแล้วมึงก็ไปร้านไทยกินข้าว
อ่ะ
ก็พอดีแหละเขาหยุดลุ้นโอเค นั่นแค่นี้ก็เนอสนาผ้ากันยางไปร้านแขกก่อนพี่น้องอียุอีหยะ
ได้ โอ้บ๊ายบาย
สภาพมันก็จะตายแล้ว <laughs> เหมือนกันก็ไม่ใหญ่น้อยแหละแต่มันยังดีกว่าไม่ใหญ่น้อยนะมันไม่ได้เมาเรือเมื่อวานนี้ไม่น้อยนั่นได้ยืมสายรัด้เขาตอนเมาเรือแล้ว
โอ ย
<laughs> แต่ก็ยังดีนะกลับถึงบ้านโอ้โหตายคอมก็ไม่ได้ปิดไฟก็ไม่ได้ปิดผัวปิดให้ว่ามึงเอ้ยตายเลยมาเอาเรืออย่างแรง
อ้าว
อันว่าสิกินเรากันม่วนๆกินไม่ได้พี่น้องเอ้ยเจอล่มโต นี่ เดี๋ยววันศุกร์นะคะ วันศุกร์จะมีงานตลาดนัดอยู่นี่เนาะศุกร์กับเสาร์เดี๋ยวท้ายเบิ้งจ้ะเห็นว่าเขาเริ่มประดับแล้วค่ะ ดูสิเขาเริ่มประดับประดาแล้วนะขนไก่ขนนก
ได้ ก็ว่ายังไงเราได้ประชุมป่ะ
เดินทางนี้ดีกว่าแก
อ่ะ ไม่ใช่หน่อย
อะไร
ได้ประชุมป่ะ
ไม่ได้มีอะไรสบายมากของฉันน่ะ
ของหนูอะ ของหนูได้ประชุม
เดินเข้าไปครูยิ้มล่ากางคอมไว้เลยครูนั่งอยู่ตรงโต๊ะฉันพอดีเลยเว้ยกางโต๊ะให้ฉันเลยมาเลยเธอชุติการ <laughs> เรียกกูสเต็มยศเลย <laughs> มาเลยเธอชุติการฉันเปิดคอมคอยเธอแล้วว่ะโอ้ดีเธอว่าคู่ก็ได้ <laughs> เดินทะเลอะทะล่าไปกระเป๋ายังไม่ได้วางอะไรก็ยังไม่ได้ทักใครเลย เปิดคอมให้แล้วเลยฉันเปิดคอมรอเธอเลยนี่ที่นั่งเธอเลยว่าฉันว่าอ้าวเปิดแล้วก็ดีขึ้นกันละวะแต่ว่าคอมมันเรียนยากมากแก โอ้ย
ปวดหัว
ไอคอมใหม่น่ะ อะไรวะมันไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่า MacBook อ่ะ
อ๋อ
โอ้ยหาอย่างกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ยก็สิถามเขาก็บ่อยากถามเนาะข่อยก็ งมหน้างมหลัง งมมันจนว่ามันได้หาปองมันจนได้มนออกไป
อยาก
มันไม่เหมือนโน้ตบุ๊กบ้านนอกเรา <laughs> มาเจอของใหม่ทันสมัยโอ้ยตายกูตายวะ ไอเรียนไม่เท่าไหร่หรอกงมกับเวลาจะกรอกข้อมูลในไอ MacBook อะ
อ๋อ
นี่ตรงนี้เนาะตรงนี้เขาจะจัดปกติตรงนี้มันจะโล่งหมดแหละแต่นี่มันติดก่อสร้าง
มาดูก่อนว่าเขาจะจัดตรงนี้หรือเขาจะไปจัดตรงโน้นเพราะว่ามันมีสองที่เขาจะเปลี่ยน
ใช่ พอแล้วมันจนพี่ก็ยังว่าอยู่ว่าถ้ามันจัดตรงนี้อะมันจะวางของเด็กเล่นได้ยังไงพวกชิงช้าพวกอะไรนู่นนั่นอะ
หนูว่าไปดูตรง
ในเมืองก็ว่าไม่ได้ในเมืองมันก็ไม่ได้ถ้ามันจะวางพวกชิงช้าพวกไอ้นั่นที่มันเคยเล่นไอ้ตัวหมุนหมุนนั่นน่ะ อย่าไปคิดแทนเขาเลยเรามีหน้าที่เดินมาเที่ยวพอเลิกคิด
เดี๋ยวเขาก็ไอ้นั่นเอง ใช่
ปวดประสาท
วางแผนให้เขาจังเลย
คิดเองแทน
ธุรกิจ
ธุรกิจ สารแหน่
ธุรกิจวางแผนให้เขา
ร้านแขกร้านนี้ก็มีนะมีเนื้อติดเอ็น มี30 กีบจ้ะแต่ว่าบ่เขาสิไปเขาร้านเดิม สิไปเขาร้านเดิมรักเดียวใจเดียวข้าวเหนียวนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปซื้อพงซื้อผักเดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟถ่ายเวลาพาแม่พินเขาไปกรมแรงงานนะจ๊ะกรมแรงงานกับคุณนะคะแนมเห็นค่ะตึกขาวๆประตูสีเขียวๆขอบ หน้าต่างเขียวๆที่ห้องยางสีพานนี่แหละโอ้ย ลืม
ลืมอย่างเดียว
เอาใบมาส่งกรมแรงงานซะให้เสร็จ
เอาเดี๋ยวเอา
โอ้ย
กรอกไปเลย
กอกบ้าอีหยังรายละเอียดอยู่ในกระดาษนู่นแล้ว
ว่า
ให้สิไปจื้อได้ว่าอันเขียนอีหยังลงไปแน่หามึงเอ้ยลืม เมื่อเช้าสมองไม่สั่งการผัวถามว่ามึงตื่นหรือยัง
บอกให้พ่อใหญ่ถ่ายมาส่งมา
ผัว ว่ามึงตื่นหรือยังเอาผัวกูใช้คอมผัวกูใช้ไม่เป็น
เออ ลืมไปเพื่อนใช้ iPhone iPad ไม่เป็น
มึงจะให้ผัวกูถ่ายมาเหมือนผัวมึงจังไหนผีบ้า
ห้วย
นี่ อะไรเนี่ยไอ้ สตอ สตู สตอทูสตูโอ้สตูดูสตูสตอทูเสร็จโอ้ยหามเลยค่ะแต่หัว
ดู ตอด คือเสร็จ
อันเป็นอำเภอนะคะเป็นที่ว่าการอำเภอค่ะตั้งหนานะคะ
มาจดทะเบียนสมรสเนี่ยมาจดตรงนี้
แต่งงานกับยูนีอีหยังอีหยังกับยูนีล่ะ
มัน แต่มันมีหลายที่แต่ว่าที่ละลุย
ว่าบ่แต่งดอกบ่มีปัญญาดอก
ที่ละลุยไม่มีปัญญามาจดหรอก
เคยเห็นว่ามันบ่มีมือแต่ง
โอ้ยหนูมันมา13 ปีแล้ว
มันบ่มีมือแต่ง แหวนพ่อใหญ่กูถอดจนกูลืมแล้วจะมันอยู่ใส่
โอ้ยหนูก็ถอดแล้วหนูถอดตอนที่ว่าไปเอ็กซเรย์บ่อย
แหวนพ่อใหญ่ให้น่ะใส่สลักซื้อไว้แหวนจองจักอยู่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ใส่ดนแล้วตั้งแต่เฮ็ดงานก็บ่อยากใส่เนาะมันเบี้ยว
จักไป หนูไม่ใช่หนู
มันเป็นทองไทยไงที่เขาถามว่าจะเอาทองไทยหรือทองอันทองฝรั่งเฮ้ยทองไทยเพิ่นวะ นี่ค่ะกรมแรงงานแต่เขาสิไปพี่ค่ะไปผ่านหนาโรงพักไป
ไปไหนกันไป
แล้วเขาให้เดินทำไมตรงนี้เขาไม่ให้เดินนะถ้ารถชนก็ตายหาเฉยๆนะเนี่ย
พรุ่งนี้หนูมา9 โมง
มาขามก่อนมึงค่อยลีลามึงค่อยบรรยายเอื้อย เอื้อยก็จะจดหมายบรรยายอักษร
พรุ่งนี้มา 9 โมง
เขียนคำกรด้วยใจวันนี้อารมณ์ดีแท้อารมณ์ดีว่าจะได้เสียเงิน
แม่ทุกวันเหรอ
<laughs> อะไร นู่นร้านแม่นัน เข้าไปทางนี้ผ่านนาโรงพักไปเลย
ต้องมาเรียนไม่มาเรียนก็มาจิ้มจิ้มถูถูไถๆเอาเงินไป
ไม่เขาก็ต้องให้มึงได้ความรู้ไงเพราะมึงไม่ได้คอม เขาก็ต้องสอน
ก็ ไม่ใช่เขาไอ้นี่
เขาก็ต้องสอนมึงไง สอนให้มึงได้ไง เพราะมึงจิ้มคอมไม่ได้นะคอมแล้วมึงทำยังไม่เป็นเลยมึงไปไม่ถูกเขาก็ต้องบังคับให้มึงมาให้ทุกวันให้มันได้
เขา
มึงได้แล้วเขาก็คงหยุดมึงกันแหละ
มาจิ้มถูถูถูไถๆเขาบอกว่า
ทุกๆไทยๆแล้วไม่ได้รู้สมั่งว่านางยุพินน่ะ ไม่ได้เรียนหนังสือ <laughs> นางยุพินก็ไม่ได้รู้มันจะให้สะกดตัวไหน จะได้ทีนึงกูก็ต้องประทานสเลอยู่ใน Google ก่อนใช่ไหม
ใช่
บอกไว้ก่อนนะคะว่าแม่พินเราบ่ได้เรียนหนังสือ แต่เราก็พยายามใส่ ความสามารถอ่านนะอ่านเพราะอ่านได้อยู่ค่ะแต่ว่าเขียนเนี่ยต้อง เอาไปแปลท่านสเลอีกรอบนึง
หาว่าอ่านได้ Google มันอ่านให้
อ้าวก็บอกแล้วก็สิบอกอยู่ว่าก๊อปปี้มากค่ะ ก๊อปปี้มากแล้วไปว่าง
ถ้าเป็นภาษาไทย Google อ่านให้ถ้าเป็นภาษาแวนก็พอได้นิดๆหน่อย
นางบ่ได้ภาษาไทยค่ะแต่ว่านางได้ภาษาสวีเดนงึดนางบ่ ไม่ใช่หน่อยได้นะได้ภาษาสวีเดนนิดๆแต่ภาษาไทยได้หลาย ได้หมดเลยแหละภาษาไทยนั่น รถส่งหนังสือพิมพ์ส่งโพสต์แล้วนั่น
ส่งจดหมาย
ส่งจดหมายรักกันแล้ว
เอ๊ะมีจดหมายกริ๊บอ่ะ
โอ้กูละเบื่อ กิ๊กใหญ่
จะหาตะกริ๊บอีก
กูละเบื่อ นี่อยากจะบอกว่า ตะกี้นี้ครูไล่ให้ฉันมา ส่งใบฝึกงานร้านนี้นะยะ
ฮะ
เออ ส่งใบฝึกแต่ไม่รู้ว่า
เอามาร้านกิ๊กอีกเหรอ
กูเบื่อกิ๊กมึงมากเลยแถบนี้ของมึงทั้งหมดเลยละกิ๊กเนี่ยกูเลยเบื่อเบื่อ
มาร้านแขกเหรอ
ร้านเนี่ยจะชี้ดูให้ดู
ไม่ใหญ่น้อยเดินไปร้านนั้นไหม
ส่งใบนั่นแล้วร้านไหน
เนื้อหนูจะพาไป
ข้างในนี่เหรอไปมาแล้ว
ไม่ใช่ข้างใน
second hand เนี่ยกูไปมาแล้ว มันบอกว่าอยู่ถนนเส้นนี้แหละเดี๋ยวก่อนครูบอกอยู่เมื่อกี้เพราะฉันส่งใบไปเมื่อกี้
ใช่ร้านนั้นหรือเปล่าร้าน
โมนิโนโตอะไรสักอย่างกูว่าอยู่แถวนี้แหละไม่ใช่อันนั้นวิกิ้ง
นั่นน่ะ โอนิโนโต
โมหามึงก็จำชื่อที่จะ
ร้านพิซซ่า
ร้านพิซซ่านี่แหละ
ใช่ตรงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวกูอ่านแถวนี้แหละครูบอกว่าอยู่แถวนี้
ไม่ได้แถวนี้กับร้านตรงนั้นหรอก
ไอโมริโน่นี่แน่อย่างสักอย่างหนึ่งนี่แหละกูว่าแถบนี้หรือเปล่าวะ
โอนิโนโต
ไม่ใช่
อันนี้ก็
ไม่ใช่ครูบอกว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
นี่แหละ
ไหนชื่อมันไม่เห็นชื่อ
นานาร้านเ
พิซซ่าอยู่แต่ชื่อมันนะชื่ออะไร ไหนเดินดูซิ ต้องห้อยส่งกระดาษฝึกงานส่งไปแล้วแหละแต่ว่า ไม่รู้ ชื่อร้าน ไม่ใช่แกตรงนี้เขาปิดไปแล้วนี่
ร้านข้างในมันปิดแล้ว
เนี่ยซานวิเคนรีสอร์ทโรเยน เฮ้ยเปิดใหม่ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเขา ไม่ใช่ครูบอกว่ามันเขียนตัว M ขึ้นหน้าน่ะ หรือโอ้ยมันอยู่ตรงข้ามกับร้านแม่นั้นป้ายสีเขียวว่าคุ้นๆอยู่ เดินหน้าเดินมาคนละเส้น ร้านนี้เข้าไปแล้วอุ้ย
ร้านไปยัง
ร้านในของเก่าเนี่ย
ร้านแขกข้างหน้าของใหม่
ไป มันอยากไปข้ามถนน